นะครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาชมต่อนะครับกับคลิปที่สามนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายรถ HONDA LEAD นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครูกับโจก็ขอเริ่มเลยนะครับ ในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับก็จะทำคล้ายๆกับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็คือ ทำความสะอาดนะครับตรงรูเติมกับตรงรูถ่าย นะที่โรงเรียนก็จะใช้อยู่สองอย่างคือแปรงสีฟันเก่าหรือไม่ก็ใช้ผ้านะครับเช็ดทำความสะอาด อ่ะเดี๋ยวครูขอย้ายหาตำแหน่งให้ท่านได้เห็นนะครับอ้าว อันนี้ช่วงบ่ายนะครับมันจะมืดหน่อยนะครับอ่ะ ให้เราเปิดน็อตนะครับตัวเติมน้ำมันเฟืองท้ายออกก่อนนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือประแจปากผสมเบอร์สิบสองหรือลูกบล็อกเบอร์สิบสองนะครับ
อืมไหลออกมา น่าจะเติมเกินมา
เดี๋ยวครูแจ้งไปก่อนนะครับปริมาณน้ำมันเฟืองท้ายที่ใช้เติมก็คือแปดสิบซีซี ทีเนี้ยน้ำมันเฟืองท้ายที่มีขายตามท้องตลาดมันก็จะมีเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อย ซึ่งบางทีเนี่ยนะครับ ผู้ผู้เติมเนี่ยอาจจะเป็นเจ้าของรถแต่เจ้าของรถจริงๆเป็นสุภาพสตรีนะ เจ้าของรถญาติพี่น้องเจ้าของรถลูกหลานเขาแฟนเขาหรือช่างเนี่ย อาจจะขี้เกียจมานั่งตวงให้เหลือแปดสิบ ก็จะเอาทั้งขวดคือหนึ่งร้อยซีซีทำไมครับ
เติมมาเลย
เติมไปเลยก็เป็นไปได้ในครูแจ้งไว้ก่อนนะมันเติมแค่แปดสิบซีซี ทีเนี้ยจากการที่โจเปิดออกมาเนี่ยมันจะมีน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยล้นออกมานะครับอ่ะไม่เป็นไร จากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำการนะครับคลายน็อตตัวถ่าย อ่าคลายน็อตตัวถ่ายครับ นะให้มันหยดไปนะครับมันก็หยดลงไอ้นั่นไปแล้วล่ะครับอ่า แล้วก็ที่หลายๆท่านทราบนะครับก็คือในรถ Honda Auto หลังๆมาเนี่ยนะครับ น็อตตัวถ่ายมันไม่สามารถเอาออกมาได้มันจะติดอยู่กับฝาครอบห้องสายพาน นั้นถ้าไม่รีบก็ปล่อยให้น้ำมันเฟืองท้ายมันทำไมครับ
หยุด
อ่าหยดออกไปเรื่อยๆ
นี่ออก
เขาทำมาคือเขาก็มีวัตถุประสงค์นะครับว่าน้ำมันเฟืองท้ายเนี่ยบางยี่ห้อบอกว่าให้เปลี่ยนที่เท่าไหร่ครับหมื่นหนึ่งหมื่นห้าสองหมื่น เขาก็อยากจะให้เราเนี่ยได้ทำไมครับไปเช็คสภาพสายพานด้วย นะครับเขาเลยทำมาให้น็อตมันติดเพื่อจะให้เราแกะฝาครอบเพื่อไปดูสายพาน แล้วปรากฏว่าเป็นอย่างไรครับ โดนเจ้าของรถโดนช่างทำไมครับบ่นว่าอันนี้พูดแบบกันเองนะมึงจะทำมาทำหาอะไรวะให้น็อตมันทำไมครับมันติด
ติด
ทีนี้พอมันติดปุ๊บน้ำมันเฟืองท้ายมันไหลออกได้
ไม่สะดวก
ช้า ไหลได้ไม่สะดวกหลายๆคนก็ใจเย็นใช่ไหมครับนั่งรอไปหลายๆคนใจร้อนบอกฉันมีเทคนิค เทคนิคของเขาก็คือทำไมครับ ตัด เจียตอกตรงส่วนที่หัวน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายมันทำไมครับ
ออก
มันมันติดอ่า โอเคนะเพราะนั้น พอโดนบ่นมากๆเข้าเดี๋ยวทางบริษัทผู้ผลิตก็อาจจะเริ่มทำไมครับสำนึกได้เองว่าเฮ้ยทำมาแล้วมันไม่ถูกใจพี่ช่างไทย เนี่ยนะครับ โอเคนะในระหว่างที่เรารอน้ำมันเฟืองท้ายมันไหลก็เช็คว่า
น็อต น็อตถ่ายกับแหวนทั้งสองตัวใช้ได้อยู่ครับ
อ่าโอเคครับก็เดี๋ยววานโจไปล้างวานใครก็ได้ล้างขัดขัดหัวน็อตมาหน่อยหนึ่ง
ถึงนั้น
ในครูอธิบายนะครับระหว่างที่โจเขาไปล้างน็อตเติมกับน็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายนะครับ อย่างที่ครูบอกอะนะครับว่า เขาเขาทำมาคือเขามีเหตุผลของเขาแต่บางทีคนใช้รถกับช่างไม่เข้าใจเหตุผล คือจะเน้นเรื่องของอะไรครับเอาตัวกูสะดวกเป็นหลักเอาความรวดเร็วเป็นหลัก
ความรวดเร็ว
ก็ถ่ายแต่น้ำมันเฟืองท้ายอย่างเดียว สายพานถ้าไม่ขาดไม่หอนไม่ดังทำไมครับไม่เคยเปิดดู แล้วก็ทำไมครับขี่อย่างเดียวเช้ามาเสียบลูกกุญแจ บีบเบรกกดปุ่มสตาร์ทติดบิดคันเร่งกระแทกคันเร่งก็ทำไมครับเอารถไปวิ่งใช้งาน นะฮะ คือเราต้องยอมรับว่านิสัยคนไทยส่วนใหญ่ที่ใช้รถมอเตอร์ไซค์จะเป็นอย่างนี้ ใช่ไหมฮะท่านต้องยอมรับความจริงคือไม่ดูแลครับติดได้คือกูก็ไปใช้ พอใช้อย่างเดียวไม่ได้ดูแลรักษา วันหนึ่งมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นชิ้นส่วนชำรุด ซ่อมเยอะไหมครับรถสายพานรถออโต้ ชิ้นส่วนมันเยอะซ่อมเยอะซ่อมเยอะค่าใช้จ่ายเป็นไงครับสูงแพง บ่นไหมครับ มีหรือจะไม่บ่น ใช่ไหมฮะ อ่ะโอเคครับโจได้ไปล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับ ทีนี้หลังจากล้างทำความสะอาดมาแล้วนะครับ ก่อนจะ ใส่น็อตถ่ายต้องใส่น็อตถ่ายก่อนก็ต้องทำไมครับ
เช็ดทำความสะอาด
อ่าเช็ดทำความสะอาดดูว่ามีรอยแตกร้าวแตกอะไรไหมมีเม็ดกรวดเม็ดทรายค้างไหม ถ้าไม่มีก็ ใส่นะครับกลับเข้าไปตามเดิม นะครับส่วนเดี๋ยวค่าแรงขันเดี๋ยวครูเดินไปหามาบอกให้นะครับรอสักครู่หนึ่ง ทีนี้ครูแจ้งก่อนนะครับอันนี้เป็นน้ำมันเฟืองท้ายตัวเกรดธรรมดาของ Honda Honda จะมีน้ำมันเฟืองท้ายอยู่สองอย่างคือตัวธรรมดากับตัวพรีเมียม ราคาจะต่างกันอยู่ขวดละประมาณสิบบาท ใช้คำว่าประมาณนะขวดละสิบบาทกันละกัน ทีเนี้ยในคลิปเนี่ยคือครูใช้เป็นตัวธรรมดาปริมาณของมันคือหนึ่งร้อยยี่สิบซีซี แต่มันใช้เติมตามที่ครูแจ้งไปที่ตอนต้นคลิปคือใช้แค่ แปดสิบซีซี เพราะฉะนั้นอันนี้คือครูได้ตวงออกไปแล้วนะครับสี่สิบซีซี ครูไม่ได้ใส่หมดขวดหนึ่งร้อยยี่สิบนะแต่ยังใช้ขวดของมันอยู่นะครับเดี๋ยวหลายๆท่านจะมาบอกว่าแล้วครูเติม บอกว่าใช้แปดสิบแล้วครูเติมหนึ่งร้อยยี่สิบไปทำไมนะครับจะได้เข้าใจให้ถูกต้องก่อน อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับ ก็ น็อตถ่ายนะครับใช้ค่าแรงขันยี่สิบสามนิวตันเมตร อ่าเดี๋ยวโจจะทำการขันนะครับ
รู้สึกแล้วครับ
อีกทีนึงครับอีกทีนึงครับ อ่า โอเคนะครับ โอ้โห ยี่สิบสามนิวตันเมตรทีนี้พอเราใส่น็อตถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายเสร็จก็ทำไมครับ
เช็ดทำความสะอาด
อ่าเช็ดทำความสะอาดเพื่อจะดูว่าหลังจากเติมน้ำมันเฟืองท้ายไปแล้วเนี่ย มันมีการซึมหรือรั่วออกมาไหมนะครับก็เช็ดไปก่อนเลยนะครับ จากนั้นเราจะทำการเติมน้ำมันเฟืองท้าย ปริมาณที่ใช้เติมก็คือแปด เท่าไหร่ครับ
แปดสิบ
แปดสิบซีซีนะครับอ่าทีนี้ เดี๋ยววานใครคนหนึ่งนะครับไปเอียงรถไปทางขวาให้หน่อย นะเนื่องจากฝาขวดผลิตภัณฑ์เนี่ยมันไม่ค่อยแน่นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเติมเนี่ย ต้องต้องใจเย็นนะครับบางท่านใจร้อนมากเลยรีบบีบจนกระทั่งมันทะลัก นะฮะต้องใจเย็นๆ ครูครับถ้าเกิดผมทำอยู่คนเดียวไม่มีคนมาช่วยตะแคงมันจะเติมได้ไหมเติมได้ไหมครับ
เติมได้
เติมได้นะครับ
ค่อยๆเติมใจเย็นๆ
เออ นะท่านจะหาอะไรครับในคลิปก็มีแล้วไหมฮะเอาสายยางมาต่อก็ได้ใช่ป่ะครับเออมันทำได้หลายวิธีครับ
ใช่
ทีนี้เนื่องจากครูมีลูกศิษย์อยู่เราก็ใช้ให้เขาช่วยทำงานปฏิบัติงานทุกคนก็มีส่วนร่วมก็แค่นั้นเองนะครับ นะ มีเมื่อก่อนก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์นะครับอุ้ยทำไมต้องใช้คนเยอะแยะนะ ทำคนเดียวก็ทำได้ นะแต่ที่แน่ๆที่ครูบอกไปคือใจเย็นๆค่อยๆบีบนะครับบางท่านโอ้โห จะบีบทีเดียวจะให้แปดสิบซีซีมันไหลเข้าไปเลยนะครับ บางคนก็บีบอย่างเดียวเลยจนกระทั่งเกลียวมันหลุดน้ำมันเฟืองท้ายหกทะลัก ปริมาณที่ได้ก็ไม่ถูกต้อง อ่านะครับตอนนี้โจก็ใส่น้ำมันเฟืองท้ายเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับแปดสิบซีซี
อืม
ก็ ใส่น็อตฝาปิดช่องเติมนะครับก่อนใส่ก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ
เช็ดทำความสะอาด
หมุนน็อตเข้าเกลียวด้วยมือ
ด้วยมือ
ค่าแรงขันที่ใช้ขันนะครับสิบสามนิวตันเมตร
นิวตันเมตร
นะเพราะว่าน็อตตัวถ่ายมันยาวใช่ไหมครับอ่าน็อตตัวเติมมันสั้น
ครับ สั้น
แต่หัวน็อตนะคือเบอร์สิบสองเหมือนกันนะสักครู่นะครับ อ่านะครับเดี๋ยวจะทำการขันนะครับน็อตเติมน้ำมันเฟืองท้าย อ่าเดี๋ยวครูขยับไปท่านจะได้เห็นด้วยนะครับ อ่าได้ยินเสียงทวนนะครับโอเคนะทีนี้พอเราขันน็อตได้ตามค่าเสร็จก่อนจะจบงานก็
เช็ดทำความสะอาดรอบหนึ่ง
นี่นะฮะเราต้องทำให้เป็นนิสัยติดนะครับมันซึมมันรั่วมาจะได้รู้
รู้
นะครับ โอเค
เรียบร้อยครับ
อ่า ก็เป็นว่าขั้นตอนในการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย HONDA LEAD ก็จะมีประมาณนี้ ทีนี้ก่อนจะจบคลิปก็แถมไปนะครับทางอาจารย์เขาแจ้งมาว่าเขาจะให้ครูเนี่ยเปลี่ยนผ้าเบรกหลัง ทีนี้คือครูมาดูแล้วเนี่ย นะเบรกมันยังใช้ไปไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันสึกแล้วเขาเนี่ยไม่ได้ปรับตั้งไอตัวอะไรนะฮะหางปลาใช่ไหมครับอ่าเราไปดูก่อน อาจารย์เขาแจ้งมาเป็นเบรกหลัง ปกติอ่านะครับอ่าทำหน่อยครับระยะฟรีหนึ่งนิ้วโจทำเองเลย
โอ้โห
ไม่ใช่ครับต้องตรงนี้แตะก่อนครับอ่า
เยอะมากอะ
นี่นะ ปกติตรงนี้ต้องมีระยะฟรีหนึ่งนิ้วใช่ไหมครับเบรกทำงานแต่ตอนนี้ท่านดูระยะฟรีหนึ่งสองสามประมาณสามนิ้วสี่นิ้ว
สามนิ้ว
ก็คือเบรกมันลึกเบรกมันจม ทีนี้ทางเจ้าของรถเข้าใจว่าผ้าเบรกหมดจะให้เปลี่ยนแต่จริงมันไม่หมดอ่ะเราแก้อย่างไร ก็ ปรับที่
ตัว
หางปลา
หางปลา
ถ้าในกรณีมันตามนะครับให้ใช้ประแจเบอร์แปดนะครับมาล็อกสายเบรก อ่า พอก่อน โอเคนะโจหมุนเข้าไปหลายรอบแล้วนะครับทีนี้เรามาดูต่อครับอ้าว ระยะฟรีหนึ่งนิ้ว อ่าลึกไปหน่อยใช่ไหมอ้าวไปเพิ่มอีกหน่อยครับอ้าวไปเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึง
เอาอีกสักกี่รอบ
สักสามรอบอีกสักสี่รอบนะ
เอาอีก เอาสี่รอบ
น่าจะพอแล้ว
อ้าวโจบอกน่าจะพอละก็มาทำไมครับ
<laughs> มันเริ่ม มันเริ่มตึงๆแล้ว ลองเทสดูอีกทีหนึ่ง อีกสัก น่าจะอีกสักรอบนึง
อ่ะอีกสักกี่รอบดีครับอ้าว
รอบนึง แต่ล้อก็เริ่มฝืดแล้วนะครับ
อ่ะโอเคอ่ะลองหมุนล้อดูก่อนครับลองหมุนล้อดูก่อน
ฝืด เริ่มฝืดฝืดตัว
อ่ะล้อมันฝืดนะครับอ้าวคลายคลายออกมาก่อนทั้งสองรอบกันละกันนะครับ อันนี้คือเราไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วผ้าเบรกเราไม่ได้เปลี่ยนนะคือแค่เราปรับ ระยะตัวนี้ให้นะครับ เพราะครูดูแล้วเนี่ยผ้าเบรกมันยังไม่หมด อ่ะคลายออกมาอีกสองรอบกันละกัน อ่ะ อ่ะตรงนี้นะครับระยะฟรีอาจจะไม่ได้ตามมาตรฐานเป๊ะนะครับอ่ะแต่ก็ถือว่าไม่ลึกกว่าเดิมนะครับ
อืมก็ถือว่า ได้แล้วน่าจะได้
อ่ะโอเคนะก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเฟืองท้ายรถ HONDA LEAD นะครับ ก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ ขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ